แต่ผมอย่างนี้ครับผมอยากให้ท่านประธานลองกำชับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าทีครับเพราะว่าตรงสสครับเขาจะมีปากกาให้ครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นสมาชิกวุฒิสภาก็ออยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่นี่เตรียมปากกาให้หรือเปล่านะครับก็เลยไม่รู้ว่าติดขัดเรื่องการเซ็นชื่อเข้าประชุมหรือเปล่า ก็ทุกคนกินเงินเดือนนะครับอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยฮะก็เซ็นชื่อแล้วเมื่อกี้ผมได้กระซิบได้ยินกระซิบกระซาบด้วยนะครับท่านประธานเขาบอกเฮ้ยลงชื่อไปแล้วจะไปถอนชื่อออกยังไงไม่ได้นะท่านประธานลงชื่อมาแล้วอยู่ดีจะถอนออกว่าไม่มาไม่ได้นะท่านประธานต้องกำชับนะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตามหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะ ไม่ไม่คุ้นชินสถานที่โอ้แต่จะว่าไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านก็อยู่มานานแล้วนะครับก็ไงฝากลงชื่อกันนิดนึงนะฮะหรือเขียนชื่อกันไม่เป็นแล้วครับก็ยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยกำกับดีไหมเพื่อนสสผมก็พร้อมจะไปอำนวยความสะดวกนะครับก็พร้อมจะไปช่วยดูแลนะครับแล้วก็ปากกาไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้นะครับก็ฝากท่านประธานกำชับนะเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อยนะว่าปากกาพร้อมหรือเปล่าครับเครื่องรูดบัตรติดบัตรมัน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 มีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ฝากประชาชนรู้นะว่าเดี๋ยวจะงงว่าสสเขามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับนะมากันกี่ท่านฮะ ว้ายสี่สิบเก้าท่านอ่า